โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิว อันนี้ให้นะคะ ก็นี่นะ จะให้อ่านชัดๆ แป๊บนึง มันไม่โฟกัสอะทุกคน เห็นไหมอะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้โฟกัสก่อน มันคือแอลกอฮอล์นะคะ บริสุทธิ์ 99% นะคะสำหรับใช้ฉีดทำความสะอาดมือและสิ่งของนะคะ ขวดละ 20 บาทนะคะทุกคน สามารถมาสั่งซื้อได้กันได้เลยนะคะ ที่ Facebook สุภาษาย้ำสี่เนาะ เฟซจริงมีผู้ติดตาม 4,000 กว่าคนนะคะ ดูที่ผู้ติดตามนะทุกคน นี่นะคะ ค่าส่งก็ลงทะเบียน 30 ms 50 บาทนะคะ สั่ง 4 ขวดขึ้น ค่าส่ง 40 60 นะคะ เพราะว่ามันเพิ่มตามน้ำหนักเนาะ เพราะว่า 1 ขวดก็มีน้ำหนักนะคะ นี่ ก็คือ นี่ 4 ขวดเนาะ ก็จะมีน้ำหนักนะคะทุกคน โอเค สนใจสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ แม่ค้าไม่กัดนะ ทางร้านก็มีสินค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกม หรือบริการสั่งทำสติกเกอร์ตอนนี้งดก่อนนะคะ แล้วก็มีเป็นสกูชี่ แล้วก็เป็นกำไลข้อมือ แล้วก็เป็นอะไรล่ะ สกินแคร์ต่างๆนะคะ แล้วขนมน่าจะมาอีกก็คือล็อกหน้าเลยนะ ล็อกนี้ก็คือขนมหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค ก็ใครสนใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย